มาแล้วครับ ขบวน ห้าห้าเก้า นะ ก็มาก่อน หนึ่งสามสาม นะ หนึ่งสามสาม ก็ผ่านบ้านหันมาแล้วนะ ก็ได้ QSY นะ ห้าสองสี่แปด นะทำขบวนมานะครับวันนี้ ห้าห้าเก้า นะ โอ้ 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 พคลก็เปิดปีทักทายนะพคลห้าห้าเก้านะ